นี่เป็นห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องนะครับทุกคนที่ผมจะพามาดูวันนี้ครับผม สวัสดีครับผม Richmantoy นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูห้องนั่งเล่นนะครับของเล่นคนรวยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูว่ามี Game อะไรบ้างนะฮะ ห้องนั่งเล่นห้องนี้นะครับถึงขนาดจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าดีไซน์ได้ลงตัวมากๆนะครับผมมาดูตั้งแต่มีบาร์นะครับ อันนี้เป็นบาร์มีเครื่องดื่มได้นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นพวก ชั้นวางของอะไรต่างๆ ตกแต่งได้ แล้วก็มีทีวีมีโซฟา อันนี้คือห้องนั่งเล่นหนึ่งแต่ที่เราจะมาดูวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับผมตู้เพลง jukebox ของ Marshall ครับ ตัวนี้เป็นชิ้นแรกนะครับที่อยู่ในห้องนี้ที่เราจะพาทุกคนมาดูนะฮะตัวนี้เป็นตู้เพลง
Okay.
Marshall ครับผมนี่เลย พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับทุกคนตัวนี้เป็นไวนิล7นิ้วครับค่อนข้างที่จะคลาสสิกสุดๆเลยครับ ตู้เพลง Marshall เนี่ยนะครับเป็นงานนำเข้าจากอังกฤษ 100% เป็นการ collab ระหว่าง Sound Leisure แล้วก็ Marshall ผลิตลำโพงหรือว่าตู้ jukebox เนี่ยออกมา
Okay.
ถ้าใครนะครับที่ชื่นชอบในการฟังเพลง หรือว่ามีแผ่นไวนิลอยู่แล้วอยู่ที่บ้านนะฮะตัวเครื่องเนี่ยน่าจะแบบเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเราได้ ตัวไวนิลนะครับ วิธีการเล่นของเขา นี่ครับเราจะกดเพลง number นะครับ100 หรือว่า 109 อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับตามที่เราใส่แผ่นเข้าไป อันนี้คือปุ่มสำหรับเลือกเพลงนะทุกคนนี่เราก็กดเลือก
Okay.
ตัวแป้นเมนูนะครับก็จะหมุนนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เราอยากฟังเพลงไหนเราก็กดไปเรื่อยๆครับทุกคน2 6 2ง่ายครับแผ่นไวนิลเนี่ยนะมันจะเปิดฟังเพลงได้ทั้งหมด2เพลงหน้า A และหน้า B วิธีการทำงานของเขานะครับตัวหัวเข็มอ่านเนี่ยเขาก็จะโยกเป็นฝั่ง A หรือฝั่ง B นะครับตัวนั้นก็จะโยกไป นี่ครับ อันนี้คือปุ่มสำหรับเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับ นี่ เท่มากครับ ปุ่ม ตัวเครื่องนี้จะใส่แผ่นไวนิลได้ทั้งหมด 70 แผ่นนะครับ ถ้าเกิดใครมีแผ่นไวนิลอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนใส่ได้เลย ในส่วนของราคาเครื่องนี้นะครับทุกคนอยู่ที่ 590,000 ครับผม ไปดูอีกหนึ่งเครื่องครับทุกคน นี่เลยฮะ เครื่องนี้เรียกว่าเกมอาตาริปองนะครับผม เด็กยุค 90 น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เกมอาตารินะครับ ตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ โดยมีคอนเซปต์ที่เป็นค็อกเทลบาร์นะครับ หรือว่าเป็นโต๊ะ ที่สามารถเล่นเกมได้ แล้วก็กินดื่มได้บนโต๊ะตัวนี้นะครับผม มาดูที่ว่าเกมมันเล่นยังไง
Okay.
นี่ทุกคน มันจะมีปุ่มให้เล่น 1 คนหรือ 2 คนนะครับ ถ้าเกิดเรามีปาร์ตี้หรือว่าอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย เล่นกันได้ 2 คนก็คือแข่งกัน กด 1 คน เนี่ยก็สามารถเล่นกับบอทได้ ก็กดตรงนี้ นี่อย่างเท่ อันนี้ก็คือปุ่ม control นะครับ อันเนี้ย จะเห็นว่าตัว ด้านบนเนี่ยมันจะขยับตามที่เราปรับนะครับ อันนี้เรียกบอล วิธีการเล่นนะครับก็คือยิงปุ่มสีส้มนี่ครับ ถ้าเกิดใครถนัดซ้ายหรือขวาก็ยิงได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
Okay.
เราก็ยิงครับ เกมอาตาริปองก็คือเกมเทนนิสนะครับทุกคน เป็นเกมที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะฮะ ไอ้ด้านบนเนี่ยเป็นลูกบอลนะครับ ด้านล่างจะเป็นแม่เหล็กนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ปั่นไป ตัวลูกบอลเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดแบบเราสามารถรับได้ทุกลูกนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถเซตค่าให้ได้นะครับ ว่าจะจบเกมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 7 ลูก 10 ลูก 20 ลูกได้หมดนะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยปรับขึ้นลงได้นะ ตามไซส์ขนาดของผู้เล่น ตัวเครื่องอาตาริปองก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับไว้ปรับตัวโต๊ะให้มีขนาดสูงหรือต่ำก็ได้เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ ถ้าเกิดเวลาเราอยู่ที่บ้านนะฮะ มีผู้ใหญ่ที่แบบตัวสูงๆ หรือว่าเราอยากจะให้ตัวโต๊ะเนี่ยมันสูงหน่อย เราก็สามารถปรับให้ไซส์ประมาณนี้นะฮะ หรือว่าจะให้ปรับลงเราก็ปรับ ราคาจะอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจว่าในเรื่องของลายเส้นของตัวอาตาริปองเนี่ยยังจะผลิตได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เอามาให้ชมกันครับ อันนี้เป็นแบบ special มากๆนะครับ เกมนี้ครับผม คลิปนี้ผมก็พาทุกคนได้มาชมห้องเกมหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับที่จะมาเติมเต็มในชีวิตของเรานะครับในวันหนึ่งนะฮะที่เราทำงานกันหนักมากๆแล้วนะครับเราก็อยากจะมีของเหล่านี้มาเติมเต็มให้กับบ้านเราให้กับชีวิตของเรานะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปดูว่าของเล่นคนรวยเกมอื่นๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ